ครับ สวัสดีครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้ผู้กองรูปหล่อ พี่ญี่ปุ่นรูปหล่อนะครับ พี่น้องจำไว้นะครับ ผู้ใดเอิ้นพ่อใหญ่ เอิ้นลุงนะครับ <laughs> เอิ้นคุณตานะครับ ถือว่าพ่อแม่บ่สอนนะครับ นะครับ ถ้าพบเจอกันพ้อกันนะครับ ต้องทักทายกันปั๊บเลยนะครับ พี่ญี่ปุ่นรูปหล่อนะครับ ต้องเว้าแนวนี้นะครับ หรือว่าผู้กองรูปหล่อนะครับ ห้ามโดยเด็ดขาดนะครับ ว่าคุณลุง คุณตา คุณน้านะครับ อยู่สวนครับมื้อนี้นะครับ กับบรรยากาศอันแช่มชื่นรื่นรมย์นะครับ บรรยากาศที่มองกันด้วยสายตาแห่งความรัก มองกันด้วยสายตาแห่งความแช่มชื่นรื่นรมย์นะครับ มองไปกลางทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ บ่มีพิษมีภัยนะครับ มองไปบนท้องฟ้าก็มีแต่อากาศนะครับ มีแต่ความว่างเปล่า มีแต่ความว่างความโล่งนะครับ ก็เลยนึกได้ เออ นี่เนาะ ความหมายของคำว่ามองกันด้วยสายตาแห่งความรัก มองกันด้วยสายตาแห่งความแช่มชื่นรื่นรมย์นะครับ คืออย่างลิงนี่ครับ อยู่กับลิงมื้อนี้ครับ ลิงก็กำลังแสดงความรักต่อกันนะครับ ลิงก็กำลังมองกันด้วยสายตาแห่งความรักนะครับ ได้ลิงมาจากพระอาจารย์ พระอาจารย์เพิ่นให้มานะครับ อาจจะเป็นนัยยะทางธรรมก็ได้นะครับ ก็มาสังเกต มาเบิ่งศิลปะการแกะลิง เบิ่งภูมิปัญญาของผู้เพิ่นเฮ็ดลิง ก็ทึ่งนะครับ แล้วก็เกิดข้อคิดข้อธรรม นึกออกเป็นหยังพระอาจารย์เพิ่นจั่งเอาให้นะครับ ลิงนี่ครับ มีในเรื่องของลิงนี่ มีในอุปมาของคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ เรื่องของจิตเฮานี่ จิตใจคนนี่ จิตมโนวิญญาณนี่ครับ จิตคนนี่เหมือนลิงนะครับ เหมือนลิงน้อยเที่ยวไปในป่าใหญ่ จับกิ่งนั้นไปไปกิ่งนี้ จับกิ่งนี้ไปไปกิ่งนั้น เกิดดับเกิดดับตลอดคืนตลอดวันนะครับ นี่คืออุปมาในการถ่ายทอดบอกสอนเรื่องจิตขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็สุดยอดนะครับ เพิ่นบัญญัติออกมาได้ละเอียดแบบนี้ได้จั่งใดนะครับ เกิดความทึ่ง เกิดความศรัทธาเลยล่ะผม เป็นธรรมะบทแรกที่บังเอิญนะครับ เป็นบุญเป็นกรรมอิหยังก็บ่จัก ได้ไปฟังแล้วก็โดนใจ เปลี่ยนนิสัยเลยแหละนะครับ อยากโน้มเข้าหา อยากเข้าไปศึกษา เพราะว่าเพิ่นเว้าโดนใจนะครับ จิตของคนเป็นแบบนี้ครับ เป็นแบบลิงนะครับ เกิดดับเกิดดับตลอดคืนตลอดวันนะครับ จับกิ่งนั้นไปไปกิ่งนี้ จับกิ่งนี้ไปไปกิ่งนั้น นี่คือความทึ่งนะครับ ความ ภูมิปัญญา ความปัญญาอันเลิศขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ถ่ายทอดบอกสอนเรื่องจิตนะครับ จิตมนุษย์ทั่วโลกนี่นะครับ เกิดคือกันเบิดนะครับ เป็นลิงนะครับ จิตบ่นิ่งนะครับ คิดไปมื้อหนึ่งร้อยแปดพันเรื่องนะครับ เพิ่นเลยสอนให้เฮาฮู้จักเบิ่งจิตเจ้าของนะครับ จิตคิดไปในเรื่องกามพยาบาทเบียดเบียน ในเรื่องที่ให้มันเป็นทุกข์ เฮาก็ดึงกลับมาสู่กาย สู่ลมหายใจของเฮานะครับ นับลมหายใจเข้าออก มีสติอยู่กับลมหายใจ มีสติอยู่กับกาย อันที่ตั้งอยู่กับเฮานี่ถึง 50 ปี 100 ปี 60 ปี คือกายนี่ครับ เป็นเสาหลักเสาเขื่อนของคนเฮา เอาจิตมาตั้งไว้นะครับ อย่าให้ส่งออกไปในเรื่องที่มันเป็นทุกข์ กามพยาบาทเบียดเบียนทั้งหลาย นี่เป็นข้อคิดข้อธรรมนะครับ ฝากพี่น้องร่วมกันนะครับ ได้ให้ธรรมะ การให้ที่เลิศกว่าการให้ทั้งปวง คือการให้ธรรมะ เพิ่นบอกนะครับ มื้อนี้โอกาสวันเข้าพรรษา ก็เชิญชวนพี่น้องได้เป็นผู้ให้นำกันนะครับ ให้สิ่งที่เลิศนะครับ เลิศกว่าการให้ทั้งปวง คือการให้ธรรมะนะครับ พี่น้องซอยกันแชร์ ซอยกันเผยแพร่คำสอนจากปากองค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ผมอ่านมาจากหนังสือพุทธวจนะนะครับ พุทธวจนะแปลว่า พุทธะก็คือพระพุทธเจ้า วจนะก็คือคำที่ออก คำพูดนะครับ เป็นคำเว้าที่ออกจากปากพระพุทธเจ้านะครับ ขอให้พี่น้องมีความสุขนะครับ มีโภคสมบัติเกิดขึ้นโดยธรรม มีโภคสมบัติเงินทองมากมาย มียศอันเฟื่องฟู พร้อมด้วยมิตรสหาย มีอายุยืนนาน สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ถึงแม้ตายไป ทำกาละตายไป ขอให้ไปสู่สุคติสวรรค์นะครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ มีความสุขในการทำบุญกันช่วงเข้าพรรษากันนะครับ สวัสดีครับ